ไม่กล้ากัดตัวใหญ่นะ มันจะเป็นข่าว ตอบวิธีอ่ะ
โอ้ยกันไม่โดนครับ
นี่แหละตัวบุยอ่ะ
แซมมี่โดนครับแซมมี่ โดนครับแซมมี่ แรงดี
ใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่
ผมไม่ใหญ่แต่ไข่น่ารัก
แต่ไข่น่ารักจ้ะ เฮ้ย
ไม่ใหญ่วะซ้อน
แซมมี่ เต็มปากเลยมั้งเนี่ย
ไปไหนหมดแล้วกันนี้
โดดครับโดด
อ๋อใส่ปุ้ยไม่ก็ทำ
เต็มลำครับเซมมี่ ออกไม่ได้ดีครับออกไม่ได้ดีครับ ติดทั้งสองตัวเลย ตัวบิด <laughs> เข้าขอบปากตัวนึงแก้มตัวนึง กิปเปิด ยกเลยได้ไหมนี่ เสียวอ่ะ โอ้เรียบร้อยครับ อีแซมมี่เปิดรายการ
ไม่ใหญ่
โดน ฮะ ไม่ใหญ่เนาะไซส์นี้เขาเรียกไม่ใหญ่ด้วยไซส์นี้
โอเค ฟังต่อเลย
อีกอยากได้รูป
อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอามาทิศ
ไม่เกี่ยววะ
เอามาทิศ โอเคครับโดนแซมมี่แล้วเปิดจนได้ครับเปิดหัว
บุยแล้วบุยอีกอ่ะ
โดนจนได้โอ้คิดว่าจะไม่โดนแล้วแซมมี่บุยแล้วบุยอีกครับ โอเค จามี่
โอ้มันยังอยู่ยังอยู่
แป้งกัดเสียงตัวใหญ่ด้วยนี่ เสียงปากดังกับขนาดนี้โอ้ยโดนโดนโอ้ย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 
กล้องละกล้อง
ติดอยู่ติดอยู่ถ่ายอยู่ โอ้ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่ตัวนี้ไซส์สวยเลย แม่งเอาไม่มา โอ้ไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่อีกไซส์สวยเลยตัวเนี้ย
กูดอกเป็นพืชแล้วกูดอกโอ้
นั่นไหมเขาไซส์สวยเลย ขอทางนะครับมันที่เข่าหัว มันที่เข่าหัว มันที่เข่าหัว ปลาที่เข่าหัว ปีดอัดบัวมาวะ
ยาวไปเลยยาวต้องคอยขึ้นมากกันเลย
ต้องลุ้นว่าใหญ่หรือเข้าข้าง
เข้าข้างด้วยใหญ่ด้วย
ใหญ่อยู่ดิ เลี้ยงที่ตาย เลี้ยงที่ไหน
ถ้าไม่มาอย่างนั้นน่าจะเข้าข้าง
เข้าข้างเข้าข้าง
หมดหินเนี่ยละ
โอ้ยได้เรื่อง
ใหญ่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 
ได้การ ใหญ่ใหญ่
เห็นหูแล้วเห็นหูแล้ว
ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ตัวนี้
ครับพี่
กัดจริงๆ โอ้โหใหญ่ครับตัวนี้ ใหญ่มาก เกือบเมตรมั้งเนี่ย เอ้ย
เดี๋ยวแล้ว
เราไม่มายืนเล่นให้มันหมดก่อนค่อยเข้าไป
ออกอีกแล้ว
เดียวดิ
เอาไม่มาครับ เอาไม่มา มันเอาไม่มา
ตรงนี้มันจะปลาใหญ่เลย
เออ
กัดอีกโคตรลั่นอ่ะ ตีไม่ถึงว่ะ
โอ้ยติดข้าง แต่ก็ใหญ่อยู่
ว่ามันติดตัวเดียวไง
เท่าตัวรองอีกอะ
แต่ตัวเนี้ย ปลาอย่างเยอะเลยเดี๋ยว
ติด single hook เต็มเต็มเลย เอ้ยเอ้ย ขีบไปเนี่ย
เอาอีกแบบนี้
เอาโดน โดน พี่ต่อระวังหลังระวังหลังพี่ต่อระวังหลัง
ทำไมก็ได้ เอาไปเขาลงมา เอาไงซ้ำ ซ้ำว่าแล้วไงซ้ำครับ
เออ
ซ้ำครับ ตัวนี้ก็ใหญ่ว่ะ ไอ้ใหญ่กำลังเข้าครับ
เฮ้ยหลุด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  เฮ้ยหลุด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  ลุดลุดลุด ไหลมันไหลมัน
โอ้ยไป
ไปซ้ำ มี
โอ้ผุนเห็นไพ่เจอผุนผุน
ปืด
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ออกมาจากเชือกออกมาจากเชือก
ช่วยด้วย
บ่มีคนวางอยู่คนเนาะขี่ปลากับบ่ได้
ติดทุกคนเนาะ
ติดทุกคนเลย
โอ้นี่ก็ใหญ่วะละ
มา
3 โลกว่า
โอ้ยใหญ่
ยังใหญ่ครับตัวนี้
ยอมแล้วครับยอมแล้วครับ
ปาดอันบ่เขาปวดแขนเลย
อะไรมึงเหี้ย
โอ้ลงอย่างเดียวเลยวะ
หลุดดีนะ
โอ้โห หนังชีวิตครับตัวนี้มุดอย่างเดียวครับ
โอ้ไม่มีท่านผู้ชมเลยว่ะไม่มีคนช่วยเลย
โอ้เสียดายจังเลย
มาพี่ละ
ฮะ จะคีบใครก่อนดีตัวใหญ่เนี่ยตัวเนี้ย
เดี๋ยวคีบตัวนั้นทางนั้นนะเอ็นนี่ไม่หลุดเป็น นี่เข้าทุกเงี้ยง นะครับ
โอ้
ตัวนะครับ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
ปาด ซิงกันหุกมูยูไหม
ไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ครับ
มันอาปากแมงเต็มๆเลย ฮะเขียนมาเขียนมาเลยครับเขียนมาเขียนมา
เอออย่า พอแล้วทิพย์ พอแล้วทิพย์ ไปต่ออีกวะ โอ้โหบ่ยอมวะ ป๊อปเก้ามันเด็ดจริงเหรอ
นี่
ไม้เดียวเลยเนี่ย
เป็นไงอ่ะ เอากัดกัดอีก
ครับการผ่านของวันนี้ครับ ลุ้นครับว่าขึ้นได้เปล่า
กัดป๊อบนี่อยู่สุดตัว ป๊อบแซมมี่ บ่มีผาดไงบ่ครับ เป็นตะขีบบ่
บ่ทันเห็น แล้วไม่เห็นเลย
โอ้ยหลุดซ้ำ
ขึ้นทีเดียวไปเลยวะ
บ่หักค้อนก่อนเลย <laughs> ใครเนี่ยหลุดใกล้
ไล่มันน่ะ โอ้โหที่บอกหามเลย
โอ้ยชี้บอก
มึงเนี่ยอยู่ระยะยิงนี่นั่น
แม่มันหนีย่างเฟื่อยได้ปะแม่งบึกปันบึกเดือมปะ ปันงูเหลือม
ของไทยอีกหน่อยตีเลย
อีกตีพลาดพี่ไปดิ วางของไผ่เนี่ยของไผ่เนี่ยกัดผิดคนเนี่ยนี่ กัดผิดคนแล้ว โอ้กัดโคตรดัง
ตัวนี้
ตบเลย
เอาเรื่องตัวนี้เอาเรื่อง
บ่ใหญ่ปานไหนใส่สอง ไอ้โดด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 เอาโดนโดน double hit double hit แม่นไหนนี่แม่นนี่เม็ดวะนี่ เม็ดวะนี่เม็ดวะนี่
ไงอยู่ดิฟังเสียงขังไง
ไม่หลุดไม่หลุด ของยิกไม่หลุดหรอก
โอ้ใหญ่ใหญ่ยิ่งใหญ่ เอาอะไรมาละ
ไหนเฮ้ยหลุดเฮ้ยหลุดเฮ้ยหลุด
เนี่ย
แม่งตัวใหญ่เลยเนี่ย
ทำอยู่ดิ แค่ของอีกตัวใหญ่วะ
โอ้ไผ่น้ำแม่งยังใหญ่อะ โอ้ตัวนี้มันติดมินพด
ตัวซ้ำๆเขาหลุดแล้วของตัว แต่ของอีกใหญ่อยู่หันตัวนี้ พอได้ เออขาดเป็นการแก้ว
เหรอ
เดี๋ยวรักษาตัว ทำหลายอย่าง
4 โลไม่ขาดอีก แม่งบอกไง
ตัวอะไรเนี่ย
เอาได้ไหมเนี่ย
มาอีก
<laughs> ตัวใหญ่เอาไม่ได้หรอก ใหญ่ใหญ่ใหญ่ สวิงยันเขาบ่ เม็ด เม็ด เม็ดมาแล้ว อย่าให้เข้าเชือกนะ
แล้ว โอ้โหตัวใหญ่เลย
เมตรแน่นอนตัวเนี้ยใหญ่จริงๆว่ะ
ถ่ายอยู่ปะ
ไทย
เออ กูแม่ง โคตรใหญ่อ่ะ
โอ้ ไม่โอ้ใหญ่กว่าตัวนั้นอีกมั้งเนี่ยใหญ่กว่าตัวอีกได้อ่ะ มี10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 
โอ้ปลาอะไรวะเนี่ยโคตรใหญ่เลย อุ้ยเอาไม่ขึ้นว่ะเดี๋ยว ละขออนุญาตหน่อย
มันเข็นไปฝั่งนั้นได้ไหมฝั่งลุงอ่ะ
นานๆที ไม่ได้เชือกมันยกมันไม่ขึ้นผิวน้ำเนี่ยเอาต้องขึ้นแถวนี้
อ๋อ เอาขึ้นมุมเลยอีกเดินถัดไปหาลุงอีกหน่อย จะคีบตรงนี้
เดี๋ยวนะใจเย็นนะ นานๆที ไปนี่
gripper นี่ไอ้นี่ทนจริงไหมนี่ไอ้ที่คล้องเนี่ย
ไว้ แม่งยังกระตุกปลาบึก
เมตรครับตัวนี้ โอ้10 โลอยู่ไหมเนี่ย ไม่10ก็8ว่ะ
อุ้ย
와, 개불다 개불 아니.
โคตรใหญ่
เข็นมาเข็นมา
ไม่ตัวนี้ไหม
อีก
ปลาโลมามาแล้วทุกคน
โอ้ย10แน่นอน10แน่10แน่10แน่นอน10แน่นอน10แน่นอน ว้าว
โอ้ย
อ๋อ10แน่นอนตัวนี้
ตัวอะไรเนี่ย
10 ชัวร์
ท่านผู้ชม
10ชัวร์ครับ10 แน่นอน
ดูอะไรนี่ ดูตัวอะไรนี่
เดี๋ยวมันจะสะบัดข้อมือพี่
โอ้
10แน่นอนครับ
ดูตัวเหี้ยอะไรนี่เพื่อนโอ้โห
โอ้ย มี11มั้งเนี่ย
มันยิ่งใหญ่สุดเลยตัวนี้ทำลายสถิติ
ใหญ่สุดใหญ่สุด
ตัวนี้ทำลายแน่
โอ้โห 11ต้องมาแล้วนี่
ปอด
วุ่นใหญ่กว่าตัวนั้นเยอะเลยตัวที่10โลอ่ะ
เฮีย เอาลุงโดน เอาไปตีเดี๋ยวค่อยว่ากันเอาดิทานนะ
ถ่ายรูปกันดิ นอนนอนนอน
นานๆที ดูเอามาให้เจอชม
ยกไม่ขึ้นอ่ะ
เอาบ้าอะไรดูดิ
ไม่ยาวแต่ว่าใหญ่ใหญ่มาก
ดูดิ
คีบ
แกตายแกนะ โอ้
โอ้
หรือเปล่า
นี่นะครับซีแบสนะครับ
ตัวนี้ประมาณ 4 โลกว่านะแม่
กินลูกปลาแบสเป็นตัวเลยครับ
งก็
ดูไซส์ดูไซส์ดูไซส์
มันแม่ตัวบักใหญ่แล้ว
นี่
ไซส์4ไซส์5มันตัวนี้
ฮาวาซาน นี่ <laughs> โอเคครับ ตัวนี้นะ ตัวแดกปลาแบส
กันไล่หน่อยคิว
สุดยอดอ่ะดู
เอาเหยื่อออกเอาเหยื่อ
ป๊อปเปอร์เหรอ
ป๊อปอย่างเดียวครับ โอ้โหดูปลาแบส
อือหื อ
two in one คอตายในปากเธอ โอเคครับผม
ต้นนี้เนี่ยเยี่ยม
อันนี้ใช่ไหม